ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี วันที่31 ธันวาคมปี66ครับผม31จะสิ้นเดือน สวัสดีปีใหม่อีกไม่กี่ชั่วโมงครับผมสวัสดีทางช่อง YouTube ครับผมไปพี่น้องจะพาพี่น้องไปดูทางวัดเขา ได้เตรียมการเอาไว้วันที่2ครับดูไฟถึงหน้าบ้านเลยครับผมไฟติดไฟหน้าบ้านเลย ไปพี่น้องไปจะพาเข้าไปดูในวัด ที่ทางวัดเขาเตรียมการ จัดงานวันที่2วันที่3ครับ ยกช่อฟ้า ฉลองพัดยศ พระครูปลัดสำเริงปัญญาธิโปครับผมไป ดูวัดเขาอันนี้อะไร มีอะไรเบ้างครับทางวัด จัดสวยงามยังไงขนาดไหน ไปเลยพี่น้องไปพาพี่น้องไปดูวันนี้ วันที่31 ธันวาคมปี66สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผม ไปโอ้ไฟ แล้ววัด สวยงามขนาดไหน ไปพี่น้องไปพาไปดูไปชม สวยสวยสวย สวยจริงๆครับผม ศาลาหลังใหม่ครับ ช่อฟ้าครับผม ทางวัดเขามีการละเล่น อาจารย์ขจัด ตระเวน ที่ ครับผม ติด ตามอย่างเดียว
หมดแล้วครับพอแต่ว่า เอาอย่างนี้นะครับ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ไป ครับ ให้ท่านผู้ช่วย ครับ ปรึกษาว่าพรุ่งนี้จะมีการรำวงย้อนยุคณจุดนี้ นะครับ รอบละกี่บาท ก็ให้ว่ากันไปเลย รอบเท่าไรนาง โอ้จะเอารอบละรอบเท่าไร หาเงินเขาวัดเนาะ
สถานที่ตักไข่ครับผม
เดี๋ยวพี่มาเมาให้ก่อนต้นแรกเนาะ
สถานที่ตักไข่
ที่นี่ใครเมาไม่เมาหญิงก็รำกันหญิงก็ได้ เพื่อช่วยท่านพระครูประหลัดสำเริงของเราเนาะ
ของรางวัลครับผม
เอาเราช่วยเต็มที่นะครับเหมาเนาะนางรำก็เหมาได้ครับ
ไข่
ครับ
40
นั่น
40 บาท
เอาทำไมเปิดอีกเลย เดี๋ยวก่อนปิดก่อนนะปิดก่อน ไอเพลงนี่มันเปิดไปแล้วมากิน เอาทำความเข้าใจกันนี่สิครับเอา ครับทำความเข้าใจกันสักนิดนะครับพี่น้องที่มาใครยังไม่จอง
รางวัลใหญ่ๆนะครับผม
นะครับช่อฟ้าหรือว่าเขาเรียกอะไรหลงอีกเลย ที่มีพญานาคที่จะถึงในพรุ่งนี้บัตรที่สองนะอะไร
ตู้เสื้อผ้าพี่น้อง
วอช่อฟ้า ยกช่อฟ้า นะครับพี่น้องท่านไหนมีความประสงค์ก็ ติดต่อท่านอาจารย์ได้เลย นะครับ เอาพรุ่งนี้คุณจะจองใช่ไหมครับ ก็กลัวแรงแสลงใจตัก แรงแสลงใจโจ
ก่อนถึงวันงานครับผมก่อนถึงวันงานวันที่2ครับวันนี้วันที่31ฉลองปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผม เตรียมงานจัด รำวงย้อนยุคครับผม พรุ่งวัน ที่2เปิดงานครับ นำโดยผู้ช่วยละม่อมหมู่12ครับผม ผู้ช่วยละม่อมหมู่12
ความทรงจำ ควรให้พี่โทษทวง ชอบช้ำเพราะคำคนอกสนพระโบ
เสิร์ฟก่อนครับผมเสิร์ฟก่อนครับวันนี้เสิร์ฟก่อนพี่น้อง
ไปถ้าให้เรารอดถ้าจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลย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 ไปไม่ไร
กรรมการครับกรรมการ
แล้วอย่าอยู่เทินกลับมาหาไม่อาแคนรอ
ดูนักร้องครับนักร้องนักร้อง
ไม่ใช่อยาก ตาย ใครมาว่า โดนทิ้งลงคลอง กันแล้วน้อง น้อง เหมือนผมใจ ตายวันละลาย ที่เจ้าจวง
บรรยากาศครับผม
ชามเพราะกรรม